มหายุทธหยุดพิภพ ตอนที่ 19 เวลาเหมือนสายน้ำไหล ฤดูร้อนเหือดหายไปในพริบตา ถูกแทนที่ด้วยลมเย็นๆที่พัดผ่านข้ามดินแดน แม้ว่าความร้อนจะจางหาย แต่เปลวไฟภายในร่างของเหล่าลูกหลานตระกูลหลินกลับแผดเผาจนทำให้รู้สึกร้อนเสียยิ่งกว่าเก่า เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการประลองตระกูลครั้งสำคัญ ในป่าทึบ ปรากฏเงาร่างหนึ่งกำลังออกกระบวนท่ากำปั้นทะลุฟ้าอย่างสมบูรณ์แบบ ร่ายรำเพลงหมัดได้ไหลลื่นเป็นธรรมชาติ เสมือนเมฆาลอยละล่องกลางท้องฟ้า เสียงสะเทือนดังกึ่งก้องอยู่ในหุบเขาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเสียงสะท้อนทั้งแปดของกำปั้นทะลุฟ้าดังขึ้น กระแสลมสายหนึ่งก็พัดออกร่างร่างนั้น ทันทีที่เขาผลักฝ่ามือสุดท้ายออกไป พลังจากแรงผลักก็พัดจนใบไม้ปลิวกระจายไปทั่ว มือทั้งสองข้างของเขาออกกระบวนท่าที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แปดฝ่ามือเดียวดายและกำปั้นทะลุฟ้าถูกปล่อยออกมาอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังขับเคลื่อนที่สูงล้ำ ผลงานของเขาแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาได้เรียนรู้เคล็ดวิชาเหล่านี้จนเชี่ยวชาญ ที่สำคัญไปกว่านั้น เขาใช้มันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน สิ้นสุดการฝึก เด็กหนุ่มก็ถอนหมัดออก ดีมาก จังหวะที่หลินตงถอนหมัด ก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังเบาๆจากด้านหลัง เขาหันไปเห็นหลินเซี่ยวกำลังเดินเข้ามาใกล้ พร้อมกับรอยยิ้มกว้างบนใบหน้า ข้างกายบิดายังมีชินถานที่แอบขยิบตาให้หลินตงอย่างน่ารัก ไม่เลว เวลาไม่ถึง4 เดือน เจ้าก็ใช้กำปั้นทะลุฟ้าได้ถึงขั้นแปด นอกจากนี้ยังเชี่ยวชาญวิชาแปดฝ่ามือเดียวดายเป็นอย่างดี นับเป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชมอย่างแท้จริง หลินตงเกาหัวแก้เขินและลอบยิ้มในใจ เขายังไม่ได้เปิดไพ่ทั้งหมดที่มีในมือเลย กำปั้นทะลุฟ้าขั้นแปดเป็นอะไรที่ง่ายมาก เพราะอันที่จริงแล้วเขาเชี่ยวชาญถึงขั้น10เสียด้วยซ้ำ สำหรับวิชาแปดฝ่ามือเดียวดาย เขาฝึกหนักอยู่2 เดือน จึงสามารถผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความอ่อนโยนได้ และศักยภาพในการทำลายล้างของมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากำปั้นทะลุฟ้าขั้น10เสียด้วย เมื่อได้ครอบครองสองเคล็ดวิชาที่ทรงพลัง หลินตงอาจนับเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในหมู่คนรุ่นเยาว์ของตระกูลหลินได้เลย ในการประลองประจำตระกูลจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ด้วยกำลังภายในขั้นห้ากำปั้นทะลุฟ้าขั้นแปดรวมทั้งแปดฝ่ามือเดียวดาย ความสำเร็จที่คาดหวังไว้คงไม่เป็นเรื่องยากสำหรับเจ้าอีกต่อไป สำหรับกำลังภายในทั้งเก้ากำลังภายในขั้นที่สี่จะเป็นที่สังเกตเห็นได้ง่ายมาก แต่นอกเหนือจากนั้นล้วนเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในร่างของผู้ฝึกเอง ดังนั้นหากไม่มีการตรวจสอบอย่างละเอียด ก็จะไม่มีใครรู้ได้ว่าคนไหนไปถึงขั้นไหนแล้ว แม้ว่าหลินตงจะสำเร็จกำลังภายในขั้นที่6ใน2 เดือนที่ผ่านมา แต่เพื่อที่จะไม่ให้ใครล่วงรู้ความลับเกี่ยวกับหินนำโชค เขาจึงไม่ได้บอกใครเกี่ยวกับความคืบหน้าอันน่ากลัวของตน กระทั่งหลินเซี่ยวก็ยังเชื่อว่าบุตรชายมีกำลังภายในขั้นที่ห้านอกจากนี้ท่านพ่อเขาก็ไม่เคยสงสัยในความสำเร็จที่โดดเด่นเกินไป จากกำลังภายในขั้นสองขึ้นมาเป็นกำลังภายในขั้นห้าได้ภายในเวลาเพียงครึ่งปี ท่านพ่อ ท่านกู้คืนความแข็งแกร่งกลับมาได้แล้วหรือ หลินตงถามขณะที่มองไปที่ใบหน้าของหลินเซี่ยว เมื่อได้ยินคำถามนี้ หลินเซี่ยวก็หัวเราะออกมาเบาๆ หลายปีที่ผ่านมา แม่และน้องของเจ้าต้องเดือดเนื้อร้อนใจเพราะอาการบาดเจ็บของพ่อ แต่มั่นใจเถิด ต่อไปนี้จะไม่มีเรื่องเช่นนั้นเกิดขึ้นกับครอบครัวเราอีก หลินตงมองหลินเซี่ยวเต็มตา เขารู้สึกว่าอาการบาดเจ็บภายในของหลินเซี่ยวหายไปอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้บิดาดูสง่าผ่าเผยเหมือนกับในวันวาน หนำซ้ำยังดูสงบและเยือกเย็นมากขึ้นอีกด้วย หลินตงพยักหน้าเบาๆ พร้อมกับมีน้ำใสๆไหลออกมายังขอบตา หลายปีที่ผ่านมา ความฝันอันยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา คือการที่ท่านพ่อได้กลับมาเป็นตัวของตนเองเหมือนเดิม โชคดีจริงๆ ในที่สุดความฝันของเขาก็เป็นจริงแล้ว เอาล่ะ นี่ก็สายแล้ว วันนี้พอแค่นี้ไม่ต้องฝึกต่อแล้วล่ะ เอาเวลาไปเตรียมตัวสำหรับงานประลองวันพรุ่งนี้เถิด หลินเซี่ยวพูดขึ้นพร้อมกับตบไหล่หลินตงเบาๆ ก่อนจะเดินจากไป หลินตงมองตามร่างของหลินเซี่ยว เผลอกำหมัดแน่น พึมพำเบาๆว่า ท่านพ่อ มั่นใจเถิด พรุ่งนี้ข้าจะทำให้คนทั้งตระกูลต้องตาค้าง ลูกชายที่ท่านบ่มเพาะมากับมือจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างแน่นอน พี่ตงต้องระวังให้มาก ถ้าเกิดได้จับคู่กับหลินถงในวันพรุ่งนี้ หลินฉางเชียงบอกว่าหลินหงบรรลุกำลังภายในขั้นที่เจ็ดแล้ว ฉินถานที่ยืนอยู่ด้านหลังเตือนหลินตงด้วยความกังวล หลังจากที่หลินเซี่ยวเดินจากไป กำลังภายในขั้นเจ็ดหรือ หลินตงตะลึงไปชั่วขณะ ไม่นานเขาก็หัวเราะ ดูเหมือนว่าพ่อของหลินหงคงจะทุ่มไม่อั้น เพื่อให้มั่นใจว่าหลินหงจะเป็นผู้ที่เก่งกาจที่สุดในงานนี้สินะ ทว่าถึงอีกฝ่ายจะบรรลุกำลังภายในขั้นเจ็ด มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก ค่ำคืนอันเงียบสงัด แสงจันทร์สาดแสงลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง หลินตงนั่งอยู่บนเตียง มือดึงขวดเล็กๆออกมา พร้อมกับหยดของเหลวสีแดงลงไปในปากสองหยด พักหลังมานี้ร่างกายของเขาค่อยๆปรับตัวจนเข้ากับของเหลวสีแดงได้ ดังนั้นตอนนี้เขาจึงสามารถทนกลืนของเหลวนี้ได้สองหยดในคราวเดียว ขณะที่ของเหลวเข้าสู่ร่างกาย ใบหน้าหลินตงก็เปลี่ยนเป็นสีแดงจัด ควันสีขาวจางๆลอยออกมาจากหัว อุณหภูมิในร่างเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้แตกต่างจากความพยายามครั้งแรกของเขา หลินตงไม่ได้กลิ้งลงไปบนพื้นด้วยความเจ็บปวด ร่างของเขาสั่นสะท้านเพียงไม่กี่ครั้ง ก็รับรู้ได้ถึงความอบอุ่นของพลังหยวนที่แผ่ซ่านในแกนกระดูก อุ่นจนร้อนระอุและกลายเป็นความแข็งแกร่ง และแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ การฝึก2 เดือนที่ผ่านมา หลินตงรับรู้อย่างชัดเจนว่าพลังหยวนในกระดูกของตนค่อยๆเพิ่มพูนกำลังจนแกร่งกล้ามากขึ้น ในบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งหยวนส่อแววคล้ายจะระเบิดออกมาจากแกนกระดูกของเขา อาการเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่ากำลังจะเกิดพัฒนาการใหม่กับร่างร่างนี้ขึ้นในเร็ววัน เมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์เหล่านี้ หลินตงไม่ได้พยายามที่จะบังคับร่างของตนให้เร่งพัฒนา เขารู้ดีว่าหากเขาอยากจะบังคับให้ร่างกายบรรลุกำลังภายในขั้นที่7ก็สามารถทำได้ แต่อย่างไรก็ตาม เขาคิดว่ามันจะดีกว่าหากปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ และในที่สุดช่วงเวลาที่เขารอคอยก็มาถึง เมื่อของเหลวสีแดงสองหยดเข้าสู่ร่างกาย ร่างของเขาก็เกิดแรงสั่นสะเทือนไปถึงกระดูก และก็เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนหลินตงสั่นไปทางล่าง อีกนิดก็จะบรรลุแล้วสินะ เมื่อเข้าใจสถานการณ์ หลินตงก็สูดลมหายใจเข้าลึก เขารู้ว่าพลังหยวนพยายามข้ามผ่านขอบเขตของกระดูกไหลเข้าไปในช่องว่างภายในร่างของเขาอย่างยากลำบาก ในที่สุดเขาก็สามารถที่จะดูดซับพลังระหว่างสวรรค์และโลกในการฝึกกำลังภายใน ช่างเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก กึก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  ร่างของเขาเริ่มสั่นอย่างรุนแรง จนทำให้เขาเริ่มกลัว เสียงสั่นของกระดูกดังออกมาจนตัวเขาเองยังได้ยิน หลังจากที่ได้ยินเสียงนั้น หลินตงก็หน้ามืดลง แต่ยังพอมองเห็นลางๆ ว่าภายในร่างตนมีลูกกลมๆลูกหนึ่งที่เปล่งแสงสว่างอย่างเร่าร้อน ลูกนั้นมีขนาดเท่าผลวอลนัท มันค่อยๆเคลื่อนผ่านไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้ยังมีแรงดึงดูดลึกลับไหลทะลักออกมาอีกด้วย โชคดีที่แรงดึงดูดนี้มีพลังขับเคลื่อนที่อ่อนโยน มันคือช่วงระหว่างสวรรค์และโลกที่กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ สอดคล้องกับจังหวะหายใจของหลินตง และเทลงในร่างของเขา นี่คือพลังหยวนงั้นหรือ ทำไมมันดูเป็นก้อนใหญ่ขนาดนี้ เมื่อหลินตงกลับมามองเห็นได้แจ่มชัดดังเดิม เขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ภายใต้สถานการณ์ปกติ พลังหยวนที่เพิ่งทะลวงผ่านกระดูกของผู้ฝึกยุทธขั้นเริ่มต้น ไม่ควรจะมีขนาดใหญ่กว่าหัวแม่มือ แต่นี่ขุมพลังหยวนของเขากลับมีขนาดใหญ่กว่าปกติถึง10เท่า มันเป็นเพราะของเหลวสีแดงหรือ หลินตงรู้สึกแปลกใจ ขนาดของขุมพลังหยวนของผู้ฝึกส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับความรวดเร็วในการดูดซับพลัง แต่จากที่เห็นขุมพลังหยวนของตัวเขาเองมีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับคนปกติทั่วไป หลังจากใคร่ครวญเรื่องนี้ สุดท้ายหลินตงก็ยังไม่ได้คำตอบ จึงได้แต่ส่ายหัวแล้วล้มตัวนอนลงบนเตียง เขารู้ว่าสิ่งที่ตนต้องทำก็คือเตรียมความพร้อมสำหรับการประลองที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ หลินหง เจ้าต้องแสดงให้ข้าดูแล้วล่ะ ว่าตัวเจ้ามีความสามารถพอที่จะเอ่ยปากขอแต่งงานกับชินถาหรือไม่